ถนนหนทางอยู่เดนมาร์กก็ดีอยู่จ้า รถมันบ่หลาย บ่หลายคือทางบ้านเรา ทางบ้านเรานี่ โอ๊ย รถหลายต้องขยาย ถนนให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โอ๊ย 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 ขออภัย เอา fast control มา ติดไว้พี่น้อง ข้อยขับเร็ว น่าจะ ในเขตชุมชนจะขับได้แค่50จ้ะ มื้อนั้นมี fast control เนาะ มี ที่ว่า ตรวจจับความเร็ว จอดอยู่แถวนี้ล่ะ ลี้อยู่ต้นไม้ พุ่มต้นไม้ว่าซั้น เน็ตก็ดาย ใครตามหลังรีบก็ แซงไปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามเป็นกำลังใจ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ออกจากเขตแล้วจ้ะ ขับ60ได้ เดนมาร์กเขาเจ้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต้นไม้ใบหญ้าข้างทางเพิ่นก็ยังบ่ตัดอยู่พี่น้อง อนุรักษ์ไว้ท่าสัตว์ แมลง เข้าป่าเข้าดงแถวทำงาน หม้องทำงานก็ อย่าจี้หลายเด้อข้างหลังอะ ตำดากมามันสิซวยทั้งสองคนเด้อจ้า บ่ได้ขับช้าเดะ แต่ขับในขอบเขต ขับตามป้ายจ้ะ ขับเร็วบ่ได้ กล้องเยอะช่วงซัมเมอร์นี่เนาะ กล้องเยอะเด้อพี่น้องบ้านทางนี้ ซัมเมอร์กล้องหลายคัก ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ